สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Fuji and Family นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญคือ
สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับช่องโลมาแอนอานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนยางลบกับน้องผมนะครับ
ใครยิงฉุบ
ยิงชุบโอ้ยแพ้อีกแล้วโอ้โห
ยิงฉุบ หนูเอาอันนี้
พี่น้องผมเก่งกาจจัง ผมเอา
เอาอันใหญ่กว่านี้
อันนี้หน่อย
ตาพี่แล้ว อย่าเอาอันเล็กมาก่อนสิ
เฮ้ยแต่มันใกล้ได้นะ โอ้โห
ง่ายแล้ว
จีต้องแพ้แน่ ถ่ายผมด้วยสิ
โอ้ no มันเอียงแล้ว ถ้าพี่ได้คือหนูตายแล้วเนี่ย
โอ้โห
ย่า
เราอะ
คราวนี้หนูได้นะคะ
มาตากับมายิงชอบ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะมั้ง
เอา เอาอะไรก่อนดี สีดำหรือสีชมพู เอาสีฟ้า
เอาสีฟ้าได้ไหม
อ่ะ โอ้ นุ่มมันน่าจะเอียงตก เอาอันยากๆเลย
ยากๆใช่ไหม เอายากๆใช่ไหม โอ้โห
ทำไมไป No way No more time.
อุ๊ย เฮ้ยแต่
Yeah, no, no, no.
เย้
Yeah!
โอ้ยได้อีกแล้วโอ้ ไม่อย่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราโชว์กันอ่ะโชว์
นี่
เป็นไงบ้างกดไลค์ด้วยนะครับ
ไม่ตก ไม่ตก เย่
โอเคแสดงความเก่งเรากดคือกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe
ต่อไปครั้งสุดท้ายละ รอบสุดท้าย
แล้วกดติดตามมาขั้นสุดท้ายแล้วมาอันนี้
ยิงฉุบเพราะว่า
ยิงชุบ ชุบ
เริ่มมาเริ่มก่อน
yes โอ้เลิกแล้วเนาะ
เริ่มอันนี้เลยเหรอ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
หนูก็เริ่มอันนี้สิ
ผมก็เริ่มอัน นี้สิ
อันนี้นี่ อันนี้ อันนี้ถ่วงได้ มันถ่วงดีมาก
โอ้
ยังไม่ตก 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับก่อน มันยังไม่ตก
โอ้ยนะ
เย้ แปลว่าหนูชนะนะคะ
โอเคงั้นสำหรับวันนี้โลมากับฟูจิ
ขอลาไปก่อน
ไปก่อนนะครับสวัสดี
อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ